ชีวิตในการทำงานยุคใหม่นี้เนี่ย มันยากที่จะแยกเรื่องส่วนตัวและการงานออกจากกันครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเรียนรู้วิธีในการผสานมันเข้าด้วยกันเพื่อให้มัน กลมกล่อมมันทำงานได้แล้วเราก็มีความสุขด้วยการที่จะทำสิ่งนี้ได้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเรื่องสี่หัวใจสำคัญก่อนนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่า เวลาทำงานที่ยืดหยุ่นนะหรือเรียกว่า flexible hours แล้วหัวใจที่สองเรียกว่า เราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ remote working นะทำงานที่ไหนก็ได้หัวใจที่สามเป็นเรื่องที่เรียกว่า สวัสดิการและสิทธิพิเศษที่เลือกได้หัวใจที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การลงทุนเรื่องการเรียนรู้ให้กับบุคลากรสี่หัวใจเรื่อง work life integration เนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจมันอย่างกลมกล่อมแล้วเริ่มประยุกต์ใช้ร่วมกับองค์กรของเราเนี่ยผมมั่นใจว่าจะทำให้เราได้ทั้งงานดีงานก้าวหน้าและสร้างผลลัพธ์ได้ดีในในขณะเดียวกันเราก็มีความสุขและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะนี่คือเรียกว่าทางออกทางเลือกแล้วก็ความเป็นไปใหม่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนเลย
e-Learning Money Style ให้คุณใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น